สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลมาลงทะเลอีกแล้วนะครับ มากับอาต๋อยครับวันนี้อาต๋อยเดินไปเลย ไปครับน้ำก็ยังอยู่แบบริมๆอยู่นะ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีปูหรือว่ากุ้งให้เราจับหรือเปล่าครับ มันก็มาเหมือนเดิมครับ ลังโฟมแล้วก็ไม้ตักนะ ไปครับลุยกันเลย นี่ครับเดินลงมาในน้ำแล้วก็มีลมนะครับ มีลมเลยอาต๋อย นี่ครับน้ำ โอ้มีกุ้งมีกุ้ง เจอกุ้งตัวนึง นี่ครับ ตาแดงอยู่จับได้ปะเป๊ะ โอ้ได้เลย เจอกุ้งอีกตัวครับนี่กำลังฟังเลย ถ้าเป็นแบบนี้ครับยังจับไม่ได้นะเพราะว่ามันรูครับ ตายังโผล่ขึ้นมาเลย ทดลองดูครับว่าจะได้หรือเปล่า แปะโอ้โหได้ ต้องเร็วมากๆครับถึงจะได้นี่ ไม่นั้นไม่ทัน อาต๋อยบอกว่าเอาหอยด้วยครับเดี๋ยวบอลเก็บหอยอาต๋อยด้วยนี่นี่ปากหอย น้ำสวยมากเลยครับวันนี้
ไปโยนมาน้ำมันหาย ไหนล่ะ
เจอหอยครับ อาต๋อยบอกว่าจะเอาหอยไปยำครับ นี่ปากสีส้มอยู่เลยเนี่ย หาง่ายมากครับกลางคืนนี่ เจอหอยอีกครับ หอยเยอะเลย เจอแล้วครับหนึ่งตัว ฟังลงไปแล้วอู้มันจะอยู่ติดๆกันเลยครับ ตัวนึงก่อน เนี่ยมันบนจะเห็นอีกตัว โอ้ตัวเมีย ยังเล็กครับ ปล่อยแมว ดูดีๆครับ เจอหอยอีกครับ หอยอีกครับสองตัวอยู่ติดกัน หนึ่งตัว สองตัวครับ มันจะเห็นอีก จับปูด้วยตัวนึง ไม่ฟังจะจับได้ปะ ว่าแล้ว ไปแล้ว ไปไหนเลย นี่ไง โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วครับ มันจะเป็นหอยครางหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ลูกหอยคราง เจออีกตัวครับ ปู ปู กำลังไป กำลังไป จะฟังหรือเปล่า ต้องรอให้ฟังก่อนนะครับ ฟังไหม ฟังแล้วครับ จับ ปั๊บลงไป นี่ได้แล้ว มันเจอกุ้งครับ ฝังลงไปเลย จะรู้หรือเปล่า โอ้โห รู้จริงๆ นั่นไง โอ้โห ดีดไปนู่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวที่ตักก่อน นี่ครับ กำลังฝังเลย ตักดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ ดูทันด้วย ว่าแล้ว ได้ละ ปูม้าครับ ปูม้า ตัวเมีย มันจะเห็นอีกนะ นี่ครับ เล็กใหญ่ไม่รู้อะ ลองจับดูก่อน โอ้โห วัดใจเล่นเลย เล็กไปครับ ปล่อย เจออีกตัวครับ ลุ่มดำๆ ได้อยู่ครับตัวนี้ มีคนลงมาอีกนะครับ สองสามคนอยู่ เจอหนึ่งตัวครับ โอ้โห เตรียมตัวละ เตรียมตัวแล้วครับ จะไปไหน ฟังหรือเปล่า รอก่อนครับแป๊บนึง จะฟังหรือเปล่าครับ หรือว่าไม่ฟัง ได้แล้ว เจอหอยครับ หอยเยอะมากครับ โอ้ เมื่อกี้มันบอลจะเห็นตรงนั้น ไปไหนล่ะ โอ้ แป๊บเดียวนี่ วุบปากหายไปเลย ตรงนี้ก็ตัวนึง <laughs> ตัวเล็ก อาต๋อยจับ
จับเลยใช่ไหม
เออ เอาเลย
ตัวสวยนะ
เออ สวยเลย ไซส์สวย โอเค
โอเคนะ
นี่ที่ไซส์ของอาต๋อย สุดยอดมาก <laughs> ไซส์ได้อีกเยอะครับ นี่ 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 นอนอยู่เลย จับบับลงไป ได้แล้ว เจออีกตัวครับ ใช่อาต๋อย น่าจะเป็นตัวเมียครับ ฝังลงไปเลย นี่ครับ น่าจะเป็นตัวผู้ ใกล้ถึงแล้วป่าโง อีกนิดเดียว นี่ โอ้โห เจอสองตัวเลย นู่นตัว นี่ตัวครับ เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวที่ฝังก่อนครับ ตัวนู้นเดี๋ยวค่อยวิ่งตาม ยังอยู่เลย โอ้โห น้ำลึก ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห โดด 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 นี่ตัวนี้จะจับได้หรือเปล่า ได้แล้ว ตัวสวยพอดี
เดี๋ยวบอกมันฝังด้วยเว้ย เออฝังจริงๆเว้ย
ได้ไหม
ตัวผู้
ตัวผู้ โอเคไซส์สวย เจออีก
เปียกอกแล้ว
เปียกหมดแล้ว โอเค เจอหอยข้าวครับเอาต่อย โอ้ปากรูเลยปากไอ้นี่ครับ ปากก้อนหิน โอเค เจออีกตัวครับมา อยู่ในป่ายางงอเลย โอ้โหไปแล้วไปแล้ว จับได้หรือเปล่า แปะลงไป โอ้โหวันได้ละ โอ้ซี่สวยเลยครับตัวนี้ ครับเดินทางกลับบ้านกัน นี่อาต่อยได้ปูมาครับ แล้วก็ห้อย หอยข้างหลังเนาะ ได้ห้อยข้างล่างครับ แต่บอลก็เดี๋ยวเอา ห้อยอาต่อยนะ ปูมาก็ได้อยู่ครับ ได้หอยคลางด้วยตัวหนึ่งนั่นนะ โอเคครับไปกลับบ้าน